ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำมีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดค่ะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ค่ะดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะสนับสนุนกวางด้วยช่องทางอื่นก็คือการดูโฆษณานะคะ หรือว่าจะกด Super Thanks ก็ได้นะคะกดติดตามกวางด้วย แล้วก็กดไลค์ให้กวางด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะไพ่ใบแรกนะคะที่กวางเปิดได้ก็คือ Chariot นะคะ คนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีระยะทางนะคะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่นานๆทีเจอกันทีนะคะ หรือมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะค่ะ อาจจะแตกต่างในเรื่องของแวดวงสังคมก็ได้นะคะหรือแตกต่างในเรื่องของความคิดความอ่านทัศนคติที่ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ คุยกันทีไรก็มักจะแบบเถียงกันตลอดเลยนะคะ มาดูต่อค่ะ เป็นไพ่ Tower ค่ะ โอ้เถียงกันจนทะเลาะกันขนาดนี้เลยหรือเปล่านะคะ ดูจากไพ่นี่เห็นไหม แสงมันส่องนะคะ คุณสองคนเนี่ยอาจจะทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ทะเลาะกันก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งความรักเนอะ ก็ประนีประนอมเข้าไว้นะคะนะอะไรที่มันแบบ อารมณ์อร่วยได้ก็อารมณ์อร่วยกันนะคะ เนี่ยมันมีความใจร้อนเป็นพิเศษล่ะ นะคะ เอามาดูต่อนะว่ามีไพ่อะไรบ้าง มีไพ่สามไม้ค่ะสามไม้ก็แนวแนวเดียวกับ Chariot ค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีระยะทางนะคะ อยู่ไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยสักเท่าไหร่ เดือนหนึ่งเจอกันครั้งสองครั้งนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้เจอกันเลยทั้งเดือนก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะต้องไปทำงานต่างแดนนะคะ ต้องเดินทางบ่อยๆอะไรแบบนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ดูห่างเนอะไม่ค่อยสวีทหวานสักเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครที่แบบเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้อะไรเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะ หรือไม่นะคะไพ่ใบนี้มาบ่งบอกว่าคุณนั้นกำลังรอใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า นะคะนะก็วันวาเลนไทน์เนอะก็อยากให้เขากลับมาจะทักกลับมาก็ได้หรือว่าจะกลับมาคบกันเลยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะนะคุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งกลับมาละกันนะคะ มาดูต่อค่ะไพ่ King of Wands นะคะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็น ชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะ เป็นคนเอาการเอางานแหละนะคะหรือไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณก็ได้นะคะที่คุณบ้างานมากๆในช่วงนี้ แบบคนโสดเงี้ยฮะก็ไม่อยากที่จะ ไปเปิดใจรับความรักใหม่ๆนะคะก็แบบทำงานเป็นหน้าเป็นหลังเลยเวลาที่คุณเดินทางเนี่ยก็เดินทางแต่เรื่องของงานค่ะเนาะเดินทางต้องไป headquarter ไปนู่นไปนี่นะคะนะดูแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ นะมาดูกันต่อมีไพ่ Lover นะคะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้นะคะหรือไพ่ใบนี้มาบ่งบอกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆเลยนะในการที่คุณเดินทางไปท่องไปเที่ยวเนี่ยนะถ้าคุณเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งก็อาจจะมีคนเข้ามานะคะแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะถูกสเปคถูกอกถูกใจใช่เลยนะ ไม่ว่าอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาทัศนคติอะไรแบบนี้นะคะส่วนคนมีคู่อะค่ะ ก็อาจจะมีความต่างค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคนโสดเนี่ยช่วงนี้ก็จะได้เจอคนที่แบบคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่า เราก็อย่าทุ่มเทให้มากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นไพ่ Lover นะไพ่ Lover เนี่ยมันคือ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะยังไม่แข็งแรงมากนักนะคะต้องใช้เวลาศึกษาดูใจเยอะๆนะคะด้วยความที่ เราเนี่ยเป็นธาตุน้ำด้วยมีความอ่อนไหวนะคะใครเข้ามาก็จะเคลิ้มค่อนข้างง่ายนะคะเอาใจไว้ที่เราก่อนนะคะรู้ตัวตนของเขาก่อนดีกว่าว่าเขาเป็นยังไง background เป็นยังไงนิสัยใจคอเขาเป็นอย่างไรนะคะนะถึงแม้จะแบบ ความรักมันบังตาเราก็ต้องเรียนรู้กันอยู่ดีนะคะ มาดูกันต่อนะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเกิดในที่ทำงานก็ได้นะ ต่อมาค่ะ Queen of Pentacles ค่ะคนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาว ธาตุดินค่ะธาตุดินก็มีราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันนะ ต้องระวังนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนน่ะ หรือความสัมพันธ์ที่มันห่างๆกันออกไปนะคะให้ระวังเรื่องของบุคคลที่3นะคะเพราะไพ่3ไม้เนาะ3ไม้นี่คือเลข3ใช่ไหมเลขคี่นะ หรือไม่อะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า นะ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณเนี่ยเขาเหมือนแบบอยากได้คุณมากๆเหมือนจะกลืนกินแบบว่าบอกรักคุณตลอดแล้วเราก็รู้สึกถึงความรักของเขารู้สึกถึง passion ของเขาใช่ไหมคะ แต่คุณต้องมีการเอะใจนะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันผ่านมาเนิ่นนานแล้วทำไมถึงไม่จริงจังสักทีทำไมถึงไม่ไป step ต่อไปสักทีนะคะ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วหรือเปล่านะแล้วมีไพ่ Tower ขึ้นมา เนี่ยไพ่ Tower นี่คือความโป๊ะแตก นะคุณอาจจะไปจับผิด นะจับผิดแบบยังไงอะจับผิดกวางคิดว่าน่าจะตามไปเจอเลยแหละ นะคะเพราะว่ามีไพ่เดินทางเยอะเนอะน่าจะไปตามไปเจอแบบเห็นแบบคาหนังคาเขาแบบนี้เลยนะคะว่าเขามีใครอยู่แล้วอะไรแบบนี้ก็ได้ทำให้คุณสองคนน่ะเกิดการทะเลาะกันนะคะ เป็นแบบนี้เนาะต่อมาค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะหลายธาตุเลยนะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำด้วยกันเองค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิกค่ะใบสุดท้ายก็คือไพ่หนึ่งดาบค่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกได้ว่านะคะว่า บางคนเนี่ยอาจจะเป็นบ้านแรกเนอะคุณก็เริ่มรู้สึกได้อะค่ะว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ ความสนใจในตัวคุณเนี่ยน้อยลงไป สนใจแป๊บๆก็ไม่สนใจละพูดอะไรก็ไม่ค่อยสนใจละนะคะนะแล้วก็พอหลายๆสถานะที่มันมีความไม่ชัดเจนนะคะมันมีความมีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะคุณก็เริ่มรู้สึกว่า ไม่อยากจะไปต่อแล้ว นะคะเพราะมีไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา ไม่อยากจะไปต่อละอยากที่จะตัดเขาไปเลยแล้วก็เริ่มต้นใหม่แต่พอจะตัดเขาทีไรค่ะเขาก็จะมาแบบ พะเนาพะนอคอเคลียนะคะ นะ พยายามแบบถึงเนื้อถึงตัวนะคะแล้วก็แสดงออกถึงความรักอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะคะก็ทำให้บางคนเนี่ยก็อาจจะตัด ไม่ได้สักที นะคะ อ่ะ เหมือนก็มีหลายท่านนะก็คิดว่าในไพ่เนี้ยก็คิดว่าก็มีหลายท่านที่รู้สึกว่าไม่ยอมกับความสัมพันธ์เนี้ยนะกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะไรแบบนี้นะคะนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะใครที่ คิดว่าสถานการณ์เนี่ยที่กวางพูดไปเนี่ยใกล้เคียงกับคุณนะคะหรือว่าคุณเคยเจอคล้ายๆแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่เป็นไรเนาะก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะหรือว่าจะไปดู EP อื่นๆก็ได้นะคะ ในจุดประสงค์ของการทำ YouTube ของกวางเนี่ยก็คือทุกคนจะได้เห็นหน้าค่าตากันเนอะว่าตัวกวางเนี่ยไม่ได้มาหลอกเนอะ มีความจริงใจให้ 100% แล้วเราก็อ่านไพ่เป็นนะคะ <laughs> กวางขอดูไพ่หน่อยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะแก้ไขได้ไหมนะจะกลับมาดีขึ้นได้ไหมนะคะ ขอ1ใบค่ะ7เหรียญนะคะ 6ถ้วยนะคะ นะ The Wheel of Fortune นะ แล้วก็6อะไรเนี่ย6เหรียญ <laughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็ Hierophant ค่ะ คือมุมใหม่กวางก็ไม่รู้ว่าจะส่องด้านไหนดี คือยังงงกับมุมอยู่นะคะ ต้องขอโทษนะ มาดูไพ่กันนะคะ ที่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะดีขึ้นได้ไหม กวางตอบเลยค่ะว่ามันจะดีขึ้นได้ค่ะ ตบมือสิคะรออะไร มันจะดีขึ้นได้ค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะฟังมาถึงตรงนี้นะคะ นะ เพราะว่าปัญหาหลายคนเนี่ย มันแบบหนักหนามากๆเลย จากที่ไพ่เปิดมาในช่วงสถานการณ์นะคะ นะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี้ย จะดีขึ้นได้ค่ะ คุณน่ะ เป็นคู่เขาอ่ะ มันไม่แคล้วกันหรอก ยังไงก็เป็นคู่ที่สวรรค์สรรสร้างมานะคะ กวางก็ไม่รู้แหละว่าจะคู่บุญคู่บารมีคู่เวรคู่กรรมนะคะ อันเนี้ยมันดีไซน์เองได้ ถ้าคุณอยากให้เป็นคู่บุญคู่บารมีก็พูดจากันเพราะๆช่วยกันทำมาหากินนะคะ ถ้าคู่เวรคู่กรรมก็ด่ากันทุกวันค่ะ ด่ามันทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็คู่เวรแน่นอนนะคะ นะ ก็คือจองเวรกันไปจองเวรกันมาแบบนี้เนอะ แล้วไพ่ขึ้นมาค่ะ มีไพ่7เหรียญขึ้นมาใบแรก นั่นหมายถึงว่าอยากให้คุณใช้เวลาค่ะ นะ อดทนนิดนึงค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะผ่านไปได้ บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากที่จะอดทนแล้วอ่ะ มันเกินไปแล้วนะคะ อย่างบางคนเนี่ย เข้าไปเป็นมือที่3ใช่ไหมคะ รู้อยู่แล้วแหละว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีทางจริงจังขึ้นมาได้แน่นอน ตรงเนี้ยเราก็อาจจะต้องเลือกเนอะว่าเราจะสละเรือดีหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าไปต่อมันก็ ไม่เห็นปลายทางนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบมือที่3นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังคงไปได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลา 7เหรียญมันคือเนิบมากๆนะ ต้องบอกก่อน ไพ่เหรียญมันมีน้ำหนักอะค่ะ มันมีน้ำหนักนะ เวลามันจะเคลื่อนตัวเป็นไงเอ่ย มันจะเคลื่อนตัวช้านะคะ นะ แล้วก็ถ้าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เขาหายไป หายหัวไป <laughs> นะ 6ถ้วยเนี่ยค่ะ มาแสดงว่าคนคนนี้จะกลับมานะคะ มาพูดคุยกัน จำได้ไหมว่าช่วงแรกที่กวางบอกไปว่ามีไพ่3ไม้ค่ะ ว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะรอคอยใครสักคนก็ได้ใช่ไหม นะ คนที่คุณรอคอยค่ะ นะคะ มีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกับคุณในช่วงเดือนนี้ แต่ว่ามันเป็นการที่พูดคุยกัน ทักทายกันนะคะ มันต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้เริ่มต้นใหม่อ่ะ มันไม่ใช่กลับมาโอ้โหแบบจูบดูดดื่มหรือว่าจะแบบแน่นแฟ้นเหมือนเดิมมันอาจจะไม่ใช่นะคะ มันต้องทุกอย่างมันจะต้องมี process ของมันมีแบบ step by step นะคะ อ่ะมีการกลับมาแล้วกันไพ่ที่กวางบอกว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นคู่กันอยู่แล้วเนาะไม่แคล้วกันนะคะ นะคะ มีไพ่ The Wheel of Fortune คำว่า Fortune นะคะ ก็คือคำว่าโชคชะตา นะคะ แล้วก็ไพ่6เหรียญ คุณสองคนเนี่ยอาจจะทำบุญร่วมกันมาก่อนในชาติปางก่อน <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่ไพ่พระค่ะ นะคะ ก็คืออาจจะเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าใครรู้สึกว่าไม่เอาแล้ว ไปถอนคำสาบานเลยค่ะ <laughs> ไปถอนความสาบานที่พระประธานเลยนะคะ ว่าไม่เอาแล้วกับคนคนนี้นะคะ นะ เนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันยังคงไปได้อยู่ แล้วคือ Fortune เนี่ยนั่นหมายถึงว่าคือเราต้องช่วยสร้างด้วยนะ ช่วยแบบผลักดันด้วยนะคะ ว่า ก็อย่างที่วังบอกว่า ถ้าอยากให้มันไปได้ดี เราก็ต้องแบบ ทำดีต่อกันน่ะ ไม่ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาก็แบบ ตั้งแง่กันแล้วอ่ะ จะไปไหนวะ วันๆไม่รู้จักแบบว่าดูแลกันบ้างเลยหรือไงอะไรเงี้ย ถ้ามัวแต่พูดแบบเนี้ยเสียเวลาค่ะ เสียเวลาจริง เปลี่ยนคำพูดใหม่ ใช้คำพูดใหม่ วาทศิลป์ต้องมีนะคะ มีศิลปะการพูดนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เลเวลของภาษาระดับไหนอ่ะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ มันสามารถเรียนรู้กันได้นะคะ นะ เปลี่ยนคำศัพท์ เปลี่ยนคำพูดนะคะ ให้มันดูรื่นหูนะคะ นะ แล้วมันก็จะดีขึ้นนะ หวังว่ามันจะดีขึ้นนะคะ กวางขอดูในเรื่องของความรู้สึกหน่อยแล้วกันนะคะ วันนี้คลิปยาวมากแล้วนะ ความรู้สึก Devil ค่ะ แล้วก็ King of Swords ค่ะ แล้วก็1เหรียญค่ะ 2ดาบค่ะ แล้วก็ Hermit ค่ะ เขามีความปรารถนาในตัวคุณมากๆเลยนะ ก็เข้าใจแหละ มันมีทั้ง Lover แล้วก็มีไพ่ Devil ขึ้นมานะ นูดเลย เขามีความปรารถนาในตัวคุณมากๆนะคะ อยากอยู่ด้วย อยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่พูดหรอก นะคะ พอไพ่ King of Swords ไพ่ Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่2ดาบค่ะ อารมณ์แบบว่า มีปากไว้อย่างนั้นน่ะ ปากหนักค่ะ ไม่พูด ไม่แสดงความหวานหรอก กวางก็เข้าใจว่าทำไมความสัมพันธ์นี้มันดูห่างเหินเนอะนะ ถ้าเกิดว่าเขาแสดงความหวานไม่เป็น เราก็อาจจะต้อง เริ่มต้นเองนะคะ สอนเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นำทางเขานิดนึงนะคะ นะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะมีความเผ็ดร้อนนะคะ ในเรื่องของบนเตียง 18 บวก กุ๊กกูกุ๊กกูนะคะ นะ เนี่ยดูเขาเหมือนแบบ คือถ้าเขาต้องการเนี่ย เขาก็ไม่พูดนะ อ่ะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะคะ ในไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ถึงแม้เขาจะรักคุณหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขาก็ไม่พูดนะคะ ไม่พูด แต่ว่ากวางดูแล้วอะคำว่ารักอะไพ่ถ้วยมันยังไม่มีเนาะ มันยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะ นะ แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ก็คือความปรารถนา ในเรื่องของนะอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะ นะแล้วตัวเขาก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยอยากที่จะมาพูดคุยนะคะไพ่เหรียญอีกอะ เหรียญมันก็คือความหนักเนาะ นะคะนะมันไม่เหมือนกับ ไพ่ ธาตุลมนะคะก็คือไพ่ดาบเนอะแล้วก็ไพ่ไม้เนี่ยไพ่ไม้นี่เราจุดไฟเผาแป๊บเดียวก็ spark แล้วใช่ไหมคะ นะมันไม่เหมือนกัน นะไพ่เหรียญกว่าจะหลอมได้ต้องใช้อุณหภูมิเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่แนะนำนะคะ มาดูไพ่แนะนำนะคะไพ่แนะนำเขาบอกว่า forgiveness ค่ะก็คือการให้อภัยนั่นเองนะ อยากให้โฟกัส ที่ปัจจุบันมากกว่าในอดีตนะคะเรื่องราวในอดีตอ่ะมันเยอะแยะมากมายแหละจนทำให้คุณรู้สึกแบบเหลืออดอยากที่จะระเบิดขึ้นมานะคะหรือบางทีระเบิดไปแล้วก็ได้นะคะ มันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ถ้าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าต่อ นะคะอยากให้เราแบบว่า ไปในทิศทางที่ดีค่ะ เราก็สามารถ create ได้เราสามารถดีไซน์ได้ นะก็กวางก็ย้ำเสมอค่ะว่าเวลาเจอหน้ากันเนี่ยก็พูดดีๆใส่กันอย่าแบบด่าทอกันเนอะนะอย่าตั้งแง่ใส่กันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะนะอะไรที่มันแล้วมาผ่านไปได้ก็ให้มันผ่านไปเนอะ กวางขอไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะคะว่า มีข้อความอะไรที่เขาอยากที่จะบอกกับคุณบ้าง เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากกอดคุณไว้แน่นๆนะคะแล้วก็บอกว่าอย่าคิดมากเขามีแค่คุณคนเดียว นะเพราะว่าไพ่ก่อนหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมว่าความรักความสัมพันธ์นี่อาจจะมีหลายคนใช่ไหม นะ อันเนี้ยเราอ่ะอย่าไปฟังคนอื่นเยอะนะเวลาที่เราเนี่ยเราต้องจับได้ด้วยตัวเราเองนะคะ <laughs> เราต้องจับได้ด้วยตัวเราเองนะ มาดูต่อนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะ อีกใบหนึ่งนะคะเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาค่ะ มันเป็นข้อความดีๆเนอะในวันนี้ค่ะอ่ะ จบแล้วนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าจะสนับสนุนกวางด้วยช่องทางอื่นๆก็ได้นะมี Super Thanks นะ <laughs> สามารถกดได้กะว่าจะเอา Super Thanks กับ ค่าอะไร YouTube เนี่ยให้กี้ <laughs> ให้น้องหมากวางนะคะเป็นรายเดือนเพราะว่าเดี๋ยวนี้นางคือหาหมอบ่อยอายุแบบ16ปีแล้วนะคะอีกไม่กี่เดือนก็จะ17แล้วนะคะ ก็เลยกะว่าจะเอา ค่าตรงนี้ให้นางไปนะคะยังไงก็สามารถสนับสนุนนางได้โดยการดูโฆษณาเนาะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย